สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามช่อง YouTube นะครับ เช้าวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดูต้นสลัด อันนี้ก็จะเป็นผักสลัดหรือว่าที่เรียกว่าผักกาดขาวผักกาดหอมนะครับ อันนี้เป็นผักกาดหอมก็เป็นชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่ง ก็ปลูกไว้ทั่วบริเวณแปลงนะครับ มีมีเยอะ ผักกาดหอมเนี่ยเป็นผักที่ปลูกลงดินปลูกง่าย วิธีการเพาะเมล็ดก็คล้ายๆกับผักชีนะครับ เราก็เอาเมล็ดไปแช่น้ำสักคืนหนึ่ง แล้วห่อไว้ในผ้า เราห่อห่อไว้ในผ้าเนี่ยเรายกออกจากน้ำก่อน ห่อเมล็ดไว้ในผ้า พอรากเริ่มออกขาวๆนิดหน่อยเราก็มาหว่านลงแปลงนะครับ เป็นการอนุบาลลงแปลง พอต้นงอกมาโตสักประมาณ ประมาณนิ้วข้อนิ้วเท่านี้นะครับ เราก็ถอนเอาต้นมาปลูกขยายในแปลง ใช้เวลาประมาณสัก สี่สิบถึงห้าสิบ วันก็สามารถเก็บไปรับประทานหรือว่าจำหน่ายได้แล้วนะครับ ส่วนพื้นที่แปลงนะครับ อย่างปกติผักชนิดนี้เนี่ย เราจะทำสแลนพรางแดดให้ในช่วงที่เราอนุบาลปลูกเท่านั้นนะครับ ในช่วงที่เรานำมาขยายปลูกช่วงอนุบาลเท่านั้น พอสักประมาณสัปดาห์กว่าๆเราก็เอาสแลนออกเพื่อให้มันมันโล่งอย่างนี้นะครับ ให้แสงแดดโดนต้นเต็มๆ ต้นก็จะโตแล้วก็อวบใหญ่นะครับ นี่ก็เป็นการปลูกผักสลัดเป็นการปลูกแบบง่ายๆ ปลูกลงดินสำหรับดินที่เตรียมนะครับ ดินที่เตรียมก็จะเป็นปุ๋ยคอกแกลบมาผสมคลุกเคล้านะครับ ในปริมาณพอเหมาะ ซึ่งเราก็กะประมาณเอา เอาพอเหมาะนะครับ ถ้าเราผสมดิน ผสมดินปุ๋ยดี ดินร่วนซุยดีเนี่ย ต้นก็จะโตอวบใหญ่ เดี๋ยวจะให้ดูนี่ครับ อย่างที่เห็นครับก็เป็นแบบนี้เลยนะครับ เนี่ย สวยงาม อย่างตัวนี้เนี่ย อย่างที่ปลูกไว้เราก็เก็บไปจำหน่าย สามต้นสิบบาท ถ้าต้นเล็กๆเท่านี้นะครับ อันนี้คือยังโตไม่เต็มที่ ยังโตไม่เต็มที่นะครับ ต้นก็จะสวยงามแบบนี้ อันนี้ไม่ได้ใช้สารเคมีอะไรนะครับ ก็เป็นการปลูกแบบใช้ปุ๋ยคอกนะครับ คลุกเคล้ากับดิน ส่วนปุ๋ยเคมีเนี่ยเราใส่เล็กน้อย ถ้าจะเทียบกันว่าอินทรีย์เนี่ยมันประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนเคมีก็จะมาเกี่ยวข้องประมาณแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เคมีตัวนี้เนี่ยเป็นเคมีที่ไม่เป็นอันตรายนะครับ พวกปุ๋ยเคมีเนี่ยเราไม่ได้ใส่เยอะ ส่วนเคมีที่เป็นอันตรายก็คือพวกยาฆ่าแมลงอย่างเงี้ยเราจะไม่ใช้เลยนะครับ เราจะใช้ สารป้องกันแมลงที่เราทำขึ้นมาเองนะครับ โดยใช้ สารป้องกันสมุนไพรนะครับ โอเคครับคุณผู้ชมครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ